ก่อนที่เราจะเล่นกีตาร์นะครับ เราก็ต้องรู้จักวิธีการตั้งสายก่อนนะครับ วิธีการตั้งสายมีด้วยกัน2วิธี 1. วิธีการใช้เครื่องตั้งสาย 2. วิธีใช้หูฟัง วันนี้ผมจะมาสอนวิธีตั้งสายโดยการใช้หูฟังนะครับ ข้อดีของมันก็คือเวลาเราไม่มีเครื่องตั้งสาย เราก็สามารถใช้วิธีนี้ในการตั้งสายกีตาร์ได้นะครับ ส่วนข้อเสียของมันก็คือเสียงอาจจะไม่ได้มาตรฐานไปสักนิดนึง มันไม่เท่าก็คนนะเนาะครับ มันไม่ใช่เครื่องตั้งสาย <laughs> อะไรแบบนี้ วิธีตั้งสายนะครับ นี่ ถ้าสมมุติถ้าเราเล่นโดยไม่ได้ตั้งสายนะครับ มันก็จะแบบสมมุติเราจับคอร์ด C เสียงมันจะเพี้ยนเลยนะครับ มันจะเล่นไม่เป็นเพลงครับผม เราอย่างนี้ความตั้งสายจึงสำคัญครับ นี่ เริ่มจากเลยอันนี้เลยนะครับ เราต้อง วิธีการตั้งสายง่ายๆเลยนะครับ นี่จับเฟส5ของสาย ตรงสายบน สายที่2สมมุติเราจะตั้งสายที่2ให้มันตรง สมมุติว่าสายที่1มันตรงแล้ว นี่ ก็คือจับที่เฟส5ให้เสียงมันดังแตงโมแตงโมนะครับ นี่ น่ะมันไม่ดังแตงโมเนี่ยมันเห็นไหมมันดังตึงดึงตึงดึงมันไม่ใช่แตงโมแตงโมเนี่ยครับมันจะไปดังตรงตอนไหนตรงไหน มันดังอยู่ตรงเฟส7นะครับ นี่เราต้องปรับขึ้นมาอีกหน่อย หมุนออกไปนอกตัวเรานะครับ เสียงมันจะดังขึ้น อีกนิดอีกนิดอีกนิดนึงอีกนิดนึง ได้แล้วสาย2ตรงแล้ว ต่อไปก็สาย3นะครับ สังเกตได้ดีนะครับ สาย3ผมจะไม่จับตรงเฟส5เพราะว่า กีตาร์มันมีทั้งหมด6สาย มีสาย3สายเดียวที่ไม่จับตรงเฟส5แต่จะมาจับตรงเฟส4แทน แล้วก็หมุนอีกหน่อยให้มันไปดังแตงโมตรงเฟส4นะครับ สายเดียว คือสาย3ได้แล้ว3อีกหน่อย สายอื่นก็เฟส5เหมือนกันหมดนะครับ วิธีการเล่นกีตาร์โปร่งนะครับ กีตาร์โปร่งจะเล่นโดยการใช้ Open Chord นะครับ Open Chord คือคอร์ดที่มีสายเปล่าในการร่วมเล่น ต่อไปจะสอนจับ Open Chord คร่าวๆนะครับ ต่อไป Open Chord คอร์ดแรกคอร์ด C คอร์ด C นะครับ เป็นคอร์ดเริ่มต้น ของคนเริ่มเล่นหลายคนนะครับ วิธีการจับก็คือเฟสที่1ให้จับสายที่2เฟสที่2ให้จับสายที่4เฟสที่3ให้จับสายที่5นี่เสียงจะเป็นอย่างนี้ครับ จับวิธีการจับคอร์ด C จับยังไงไม่ให้บอดวิธีการจับนะครับให้งอนิ้วครับ นี่ จะงอแบบนี้นะครับ ห้ามจับแบบนี้เป็นอันขาดนะครับถ้าจับแบบนี้เสียงมันจะบอด มันจะดังแป้งแป้งแป้ง วิธีหนึ่งนะครับที่เช็คว่าเสียงบอดไม่บอดให้ดีดทีละสาย ถ้าใครเล่น Open Chord เก่งแล้วนะครับต่อไปก็มาหัดวิธีการเกานี่วิธีการวางนิ้วในวิธีการเกานะครับ ให้วางแบบนี้3สายบนให้ใช้นิ้วโป้งดีดในการดีดนะครับ ส่วน3สายล่าง ให้ใช้นิ้วชี้กลางนาง เรียงเลยนะครับ ถ้าใครยังวางนิ้วไม่เป็นนะครับให้ทำท่าเกาคอดูครับเกาคอแบบนี้แล้วก็ค้างไว้นะครับ มันก็จะได้แบบนี้พอดีครับนี่ ผมจะลองเกาให้ดู intro เพลงหนึ่งครับ นี่เป็นวิธีการเล่นคร่าวๆของกีตาร์โปร่งนะครับ วิธีการเล่นกีตาร์ไฟฟ้านะครับกีตาร์ไฟฟ้าส่วนมากจะนิยมเล่นในแนวร็อก แนวเมทัลแนวหนักๆแนวบ้าพลังอะไรแบบนี้นะครับ กีตาร์ไฟฟ้านะครับจะไม่นิยมใช้ power open chord ในการเล่นนะครับ จะนิยมใช้ power chord มากกว่า power chord หมายถึงคอร์ดที่หนักแน่นคอร์ดที่มีพลังนะครับ อย่าง Open Chord นะครับคอร์ด C มันจับอย่างนี้แต่ถ้าเป็น Power Chord เราเน้น3สายนี้เป็นหลักนะครับ อย่างคอร์ด C เราก็จะมาจับแบบนี้แทนนะครับ มันจะฟังดูหนักแน่นกว่าครับ ต่อไป จะเป็นการสอนไล่ Power Chord นะครับ นี่เป็นเสียง clean power chord นะครับ ต่อไปจะลองเหยียบเอฟเฟกต์ดูนะครับ
นี่นะครับคือเอฟเฟกต์ของกีตาร์นะครับ
ตามไปอย่างนี้เอฟเฟกต์
นะครับ
เมื่อมีเอฟเฟกต์ครับ เราจะพบว่าเสียงแตกนะครับ นี่เราลองดู Open Chord ดูนะครับ ดีดแบบกีตาร์โปร่ง มันจะไม่ได้อารมณ์เลยนะครับ แต่ถ้าลองดีดแบบกีตาร์ไฟฟ้าแล้วก็ นี่ครับ คือ power chord ที่เล่นแบบนี้ ต่อไปเป็นการ lead กีตาร์นะครับ การ lead กีตาร์หรือที่เรียกกันเล่นๆว่าโซโล่โซโล่แหละครับ จริงๆมันเรียกว่า lead ครับผม คือการดีดทีละสาย แต่ใช้ pick ดีดนะครับกับมันจะต่างจากการเกาคือมันใช้ pick ดีด การเกามันจะใช้นิ้วในการดีดนะครับ ประมาณนี้ครับ สั่นสายด้วยมันจะได้อารมณ์มากครับผม นี่คือเทคนิคการเล่นกีตาร์ไฟฟ้าคร่าวๆนะครับ ทีนี้นะครับ เรามาดูวิธีประยุกต์เอากีตาร์ไปเล่นกับดนตรีพื้นบ้านกันเลยดีกว่านะครับ กีตาร์สามารถเลียนแบบเสียงพิณได้นะครับ ดนตรีทางภาคอีสาน เพื่อนๆหลายคนคงจะได้เคยฟังแนวหมอลำอะไรแบบนี้มาบ้างแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปเราจะมาบอกวิธีการจะเล่นกีตาร์เข้ากับแบบดนตรีพื้นบ้านนะครับ เริ่มจากการตั้งสายก่อนเลยนะครับ เราจะใช้3สายล่างนะครับ ในการเล่น เสียงปกติมันจะแบบ เสียงเทียบเสียงแล้วเสียงมันจะเท่ากันตรงเฟส5นะครับ เราก็หย่อนสาย2ลงมาให้มันไปอยู่ที่เฟส7ให้มันไปดังแตงโมแตงโมตรงเฟส7นะครับ อ้าวนี่ยัง มันยังแตงโมอยู่เฟส6อยู่โอเคโอเค พอนิดน้อย อ้าว เริ่มได้แล้ว สาย2เราตั้งได้แล้วนะครับ สาย2ให้มันไปแตงโมตรงเฟส7ต่อไปสาย3ให้มันมาแตงโมตรงเฟส5นะครับ อ้าวไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้โอเค มันแตงโมอยู่ตรงเฟส2โอเคย้อนอีกน้อยย้อนอีกน้อย ได้แล้ว เหมือนพิณแล้วทีนี้ ต่อไปจะเล่นให้ดูสักเพลงย่อยๆนะครับลำเต้ยเลย
ประโยชน์นะครับ การเล่นกีตาร์ก็คือการสร้างความเชื่อมั่นในตนเอง แต่อย่างไรก็ตามการเล่นกีตาร์ก็ยังมีประโยชน์อื่นๆอยู่มากมายนะครับ เช่น เวลาการลงทุน และความพยายามในการเรียนรู้การเล่นกีตาร์นั้น ในสังคมนั้นได้สร้างความเชื่อมั่น มั่นใจให้กับพวกเขา การเรียนรู้และทักษะความรู้ต่างๆนั้น และการเล่นกีตาร์มากๆนั้นจะเพิ่มความสามารถประสิทธิภาพทำให้เราเห็นตัวตนของเรา ในขณะที่เราฝึกมากขึ้นฝีมือมากขึ้น ยังได้สร้างความแข็งกล้า และความมั่นใจในตนเอง ได้รับความเชื่อมั่นและกล้าที่จะไปแสดงออกในที่ต่างๆ สวัสดีครับ ผมนายกิติพงศ์จงศิริวัฒน์วันนี้จะมาพูดเรื่องข้อเสียของกีตาร์นะครับ ข้อเสียของกีตาร์คือ คุณภาพเสียงอาจจะเกินราคาไปนะครับ กีตาร์บางตัวอาจจะมีราคาแพงเกินไป และวัสดุในการทำไม้หรือจะเป็นพวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับ อาจจะไม่ดี แล้วบางทีก็ทำให้เสียงไม่ได้มาตรฐานนะครับ ข้อเสียของกีตาร์จะมีประมาณเท่านี้แหละครับผมขอบคุณครับสำหรับแนวโน้มในอนาคตของเรานะครับกีตาร์นะครับ ก็จะมานำมาใช้ในการเล่นดนตรีบำบัดนะครับ ดนตรีบำบัดก็คือเราจะมานำมาใช้ในการรักษาโรคต่างๆนะครับ เพื่อให้เกิดการบรรลุผลในการรักษาโรคนะครับ ที่เกิดมาจากความบกพร่องต่างๆ เช่น ความผิดปกติทางด้านอารมณ์ทางร่างกายและทางสติปัญญานะครับ ส่วนกีตาร์ในต่อไปนะครับ จะมีรูปทรงประเภทต่างๆ ให้เลือกเล่นได้มากมายและมากขึ้นนะครับ มีเสียงที่แปลกใหม่ เล่นได้หลายสไตล์ และมีหลากหลายเพลงมากขึ้นนะครับ สรุปนะครับกีตาร์นะครับ มีให้เราเล่นพร้อมแล้วทุกอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรูปร่างรูปทรงต่างๆนะครับ สไตล์หลากหลายสไตล์ และยังมีโรงเรียนเปิดสอนมีตำราให้เราได้ศึกษาค้นคว้าลองเล่นมากมายนะครับ แต่แน่นอนนะครับ การพัฒนาย่อมไม่มีที่สิ้นสุด คุณไม่แน่ คุณอาจจะเป็นคนหนึ่งที่สร้างสิ่งแปลกๆใหม่ๆ ให้กับวงการกีตาร์จนโลกต้องบันทึกไว้ได้นะครับ
พวกผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ